และตอนนี้นะครับเราก็จะพามาดูคลิปเปิดตัวของเกม
Hello!
Pokemon Unite กันนะครับและคนคน
I'm Tsunekazu Ishihara from the Pokemon Company.
นี้มีชื่อว่า อิชิฮาระนะครับผมเขาก็ เป็นขาประจำใน
Pokemon Cafe Mix was just released today.
การ อัปเดต ข่าวสารของโปเกมอนอยู่เรื่อยๆอยู่แล้วนะครับ อ่าและล่าสุดที่เพิ่งเปิดตัวก็คือโปเกมอน
I hope you're all enjoying it.
คาเฟ่นะครับที่
A new project we have been working on.
มีการประกาศไว้ตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วนะครับและเขาก็ทิ้งทวนว่า อาทิตย์นี้หรือว่าวันนี้
To begin,
นั่นเองนะครับวันที่
please take a look at this video.
ยี่สิบสี่ นะครับจะมีเมกะโปรเจกต์ของปีนี้เลยนะครับของเกมโปเกมอน อ่ามีการไล่มาตั้งแต่ฉากแรกๆนะครับผมนี่โปเกมอนโกแล้วไล่มาตั้งแต่เครื่องเกมบอยเลยนะครับคือให้เห็นในอดีตก่อนเลยว่าเราพัฒนาอะไรกันมาบ้างนะครับโปเกมอนอ่ามีเกมการ์ดของโปเกมอนด้วยนะครับอ่าไม่รู้ว่าใครเคยเล่นหรือเปล่านะครับมีเครื่อง Nintendo สาม ดี เอส ไล่มาเป็น Nintendo Switch ครับผมอ่ามีการจัดแข่งขันทัวร์นาเมนต์ของโปเกมอน และนี่คือภาคล่าสุดคือ Sword Sword and Shield นะครับ และณบัดนี้ก็มาถึงแล้วครับผมและนี่คือเกมโปเกมอน MOBA ครั้งแรกนะครับโอ้โหก็มาในรูปแบบสามเลนเหมือนเกม MOBA โดยทั่วๆไปนะครับสไตล์ภาพค่อนข้างที่จะน่ารักน่าชังนะครับสไตล์โปเกมอนหน่อยนะฮะจริงๆนะครับภาพผมมีความรู้สึกว่าภาพโอเคอะภาพภาพสวยเลยแหละอ่า Pokemon Unite นะครับเนี่ยตามชื่อเลยครับผม ผลิตโดยบริษัท Tencent นะครับ เป็นเป็นบริษัทเดียวกับที่ทำเกม rov ณตอนนี้เลยนะครับ
I'm happy to announce the first strategic team-based Pokemon battle game, Pokemon Unite.
ผมมีความรู้สึกว่าเฮ้ยถ้า
We have partnered with Tencent to develop this game, and I would like to invite Stephen Ma from Tencent to tell you more.
Tencent มาจับมือกับโปเกมอนอย่างเงี้ยตัว เกมน่าจะมีคุณภาพพอสมควรนะครับเพราะว่า คือ ปัจจุบันเขาก็เป็นเจ้าตลาดอยู่แล้วนะครับถึงแม้ตอนนี้เนี่ยจะมี
Pokemon seen in a single battle yet, with two teams of five Pokemon each.
คือเกม MOBA เยอะแยะ เกลื่อนกลาดในตลาดเหลือเกินนะฮะแล้วก็จะมีเกม แอล โอแอลที่กำลังจะ
Players team up and cooperate together to defeat the opposing team.
เข้าอยู่ ด้วยอีกหนึ่ง เกมนะครับผมอ่าและโปเกมอนมาเปิดตัวช่วงนี้ผมไม่
This is the layout of the battle arena.
แน่ใจว่าเป็นการทำการตลาดที่ work ไม่
Your team's side is on the left, while your opponent's side is on the right.
work ของเขานะครับ แล้วก็จะ มีแบ่งเป็นสองสีสองฝั่งนะฮะสีฟ้าสีแดงครับผม
On each team's side, there are a total of five goals, or scoring areas.
แล้วตรงนี้จะเป็นเหมือนจุดป้อมหรือเปล่า ครับ เฮ้ยแต่มันมันมันเหมือนไม่เห็นเป็นป้อมอะครับ
Catch wild Pokemon that inhabit the field
อ่าเดี๋ยวเราลองมาดูตรงนี้นะครับอ่าสามารถจับโปเกมอน ป่า
to score points.
เฮ้ย แล้วเอามาปล่อยตรงนี้เหรอครับเหมือนจะได้คะแนนนะครับตรงนี้เฮ้ย มันมันน่าจะ
The goal of the game is to score more points than your opponents within the time limit.
ใช่นะครับผมผมมีความรู้สึก น่าจะเป็นอย่างนั้น โหและนี่มาทั้งสามตัวเลยนะครับโปเกมอน starter ของภาคแรกนะครับโอ้โห
The Pokemon you control begins each battle at level one.
ครบเลยครับนี่ต้องจำได้ เลยนะครับฟูจิงิบานะ ลิซาดอนแล้วก็คาแม็กครับ
By defeating wild Pokemon on the field,
ผม อ่า ฮิโตคังเงะโคตรน่ารักเลยอะโอ้โห
your Pokemon will increase in level
มี level up ครับ
and even evolve,
ตรงนี้ Evolution ครับ
as well as learn new moves.
ผมโอ้โห กลายร่างนะครับน่าจะแบบคือพอไป ถึง เลเวลหนึ่งนะ
You get to choose which moves your Pokemon learns as it levels up.
ครับอ่าก็จะกลายร่างได้ นะครับ เป็นลิซาโดนะครับแล้วก็เป็นลิซาดอนครับผม
Focus on close-range attacks or choose to optimize for long-range capabilities.
ลิซาดอนยกโคตรเท่เลยครับ และตรงนี้จะเป็นการอัพ skill นะครับ
Even with the same Pokemon, you can choose how you want to battle.
คือการอัพ skill เนี่ย จะไม่ เหมือนเกม rov นะครับเกม rov จะเป็นการ อัพเลเวลของ
Once you reach a high enough level, you can unlock moves unique to this game called Unite Moves.
skill หนึ่ง สองสาม คืออัพ เพิ่มๆไปเรื่อยๆ แต่การอัพ skill ของโปเกมอนเนี่ยจะ เป็นการทิ้ง skill เดิมแล้วก็
Some can deal a lot of damage to multiple opponents at once.
ใส่ skill ใหม่เข้าไปได้ด้วยนะครับ
Each
คือมันจะเป็นอารมณ์แบบคือถ้าคนเคยเล่นเกมโปเกมอนมาจะรู้เลย และนี่จะเป็น skill ulti นะครับ จะมีชื่อว่า Unite เลยนะฮะอ่าพอเป็นร่างแบบร่าง max ของเขาแล้วนะครับ ก็จะมี skill ulti ของแต่ละตัวนะครับผมสังเกตนะครับ ผมไม่เห็นหลอด mana นะครับแล้วก็ไม่เห็นไอเทมเลยนะฮะน่าจะไม่มีการซื้อไอเทมหรือเปล่าครับผม เท่าที่ดูมาถึงจุดนี้ทุกๆ ตัวไม่มี mana นะครับผมน่าจะใช้ skill ได้เรื่อยๆ แต่มี cooldown ครับผมอ่าแล้วนี่ปิกาจูครับผมโอ้โหท่าเขาก็แบบเท่ตามสไตล์เขาเลย และเกมก็จะเป็นการ cross platform เลยนะครับ จะเล่นได้ทั้งใน Nintendo Switch และในมือถือครับผม แต่ผมมองว่าในมือถือน่าจะเล่นง่ายกว่านะครับ เกมอย่างนี้ ดูจากการที่แบบคือ rov ก็ไปลงใน Nintendo Switch ด้วย แต่ผมมองว่าในมือถือน่าจะเฮ้ยเล่นง่ายกว่าครับ อ่าและนี่จะเป็นฉากเลือกตัวละครนะครับ ก็เปิดตัวมาได้ สิบ ตัว
Each Pokemon has different traits and abilities, so
เป็นภาคเก่า แปด นะครับ ภาคใหม่ สอง ผมเชื่อว่าถ้าเกิดว่าในอนาคตเนี่ยเกมนี้นะครับมันมันได้รับการตอบรับที่ดีนะครับ เขาก็น่าจะแบบมีการปรับสมดุลโปเกมอนแล้วก็ออกโปเกมอนใหม่ๆ ออกมาให้เราได้ซื้อได้จ่ายตังค์กันแน่นอนครับผม ขึ้นอยู่กับว่ามันจะได้รับความนิยมหรือเปล่านะครับ แต่ผมมองว่าแฟนๆโปเกมอนนะครับที่คือถ้าเป็นคนที่แบบชอบเล่นทั้งเกม MOBA แล้วก็ชอบโปเกมอนด้วย น่าจะถูกใจน่าจะแบบว่าเฮ้ยอยากลองเล่นดูนะครับ ผมเป็นคนหนึ่งที่แบบคือชอบโปเกมอนมาตั้งแต่เด็กเลยนะครับ จนโตแล้วก็ยังชอบอ่ะอ่าแล้วก็แบบเราก็เล่นเกม MOBA อยู่ด้วย มันเป็นอะไรที่แบบเฮ้ยอยากลองว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ แต่ไม่ก็ไม่แน่ใจว่าถ้าเทียบกับแบบเฮ้ยที่เราเคยเล่นมาที่มันเป็นพวก rov พวกอะไรอย่างเงี้ยอ่าเกมของ Marvel อะไรอย่างเงี้ยแบบเฮ้ยมันมันจะสนุกแบบนั้นขนาดนั้นหรือเปล่า เพราะว่าคือดูมันจะมีความ soft กว่านะครับ เพราะว่าผมเชื่อว่าเขาจะทำให้แบบแนวเด็กเล่นได้ด้วยนะครับโหปิกาจูก็แบบวิ่งน่ารักน่ารักเลย และเกมนี้นะครับจากการอัพ skill ของเรานะครับ เมื่อไปถึงเลเวลหนึ่งเนี่ยมันแบบเราจะเลือกสายได้ด้วยว่าเราจะไปแบบทิศทางไหนจะไปสายไหนอะไรอย่างเงี้ยฮะ โดยรวมนะครับผมว่าเราก็ต้องรอลุ้นรอเล่นกันดูนะครับว่าเกมมันจะออกมาเป็นยังไงทำมาได้ลงตัวหรือเปล่านะครับ โดยบริษัทที่หยิบเกมนี้ไปทำไปร่วมมือกันเนี่ยมันก็เป็นบริษัทที่ค่อนข้างที่จะแบบเชี่ยวชาญเกม MOBA อยู่แล้วนะครับ ก็ต้องรอลุ้นกันอีกทีนะครับ แล้วก็สำหรับวันนี้นะครับก็ขอขอบคุณทุกคนมากที่เข้ามาฟังและติดตามไปด้วยกันนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับผมขอบคุณครับ ก็ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อรับชมคลิปถัดไปและเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ